ึกษาดีได้โูกได้เรื่องเปรตเนี่ยยูนิฟอร์มนี้เนี่ยของเขาเซตโปรแกรมเอาไว้เลยเนี่ยรูปร่างอย่างนี้และเขาก็จะตั้งมีเซตโปรแกรมเอาไว้ในตัวอ้รูปร่างไอชนิดเนี่ยมีทั้งภพมีทั้งวัฒนธรรมของเขาวัฒนธรรมของเปรตขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีความเป็นอยู่อาหารอะไรอ่างๆันแล้วก็บังคับมนุษย์เ,ยเซตโปรแกรมบังคับไว้ ให้มนุษย์ทำบาปกรรมชนิดนี้พอมันตรงกันข้ามันดูดเข้าหากันเลยเครื่องที่เขาเซตโปรแกรมอยู่ในรูปกายของเปลก,ก็เปิดรับมันดูดวุบไปเป็นเปรตนี่เป็นเรื่องราวที่ต้องศึกษากันอีกเยอะแยะน่าสนุกน่าตื่นเต้นทีเดียวแหละเอามาดูอีกเปลหนึ่งเปลตาเหลือกเหลืองเหลือกได้เหลืองด้วย ตัวสะพลังไปดยเซนเอ็นและก็กลิ่นไม่พึงปรารถนานอือกระซาะกระเซิงตาเหลือกเหลืองมีความทุกข์ทรมานหิวโหยเป็นปกติเดียวแหละเปรตจะมีความหิวนะหิวกระหายไม่มีวันสิ้นสุดเลยทุกทรมานมาทุกจังเลยเนี่ยเรามาดูปุะ,ะกรรมเ็เดิมนะเป็นภรยาของอุบาสกท่านหนึ่ง พ่อบ้านนะมีศรัทธาแต่ตัวเองไม่มีศรัทธาละมาบินบาบตาบ้านก็ไม่ยอมทำบุญบุญมาถึงบ้านแล้วเนยแต่ว่าไม่เปิดใจรับเสจด้ยตรณดีไม่เห็นคุณค่าของการนำทานเห็นแต่พระนี่ขี้เกียจสัรละก็เดินเดี๋ยวก็ยืนเฉยเดี๋ยวก็นั่งเฉย เดี๋ยวก็นอนเฉยๆไม่นะนำอะไรเลยเนี่ยมีความคิดอย่างนั้นไม่อยากสนับสนุนคนเกียจคร้านโดยหารู้ไม่ว่าพระท่านกำลังทำงานที่แท้จริงงานหยุดนิ่งคืองานที่แท้จริงดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรแต่กำลังทำงานที่ยิ่งใหญ่เพราะความไม่เข้าใจแล้วก็มองไม่เห็นอนาคตเพราะถูกบทบังเอาไว้ในเรื่องพบชาติ ไม่รู้เรื่องเหตุเรื่องผลของบุญที่จะกระทำก็เลยขับไล่ตรงข้ากับสามีไปวัดสามีเนี่ยโอ้ยหน้าเลื่อมใสเจอพระแล้วเลื่อมใสพอสามีกลับบ้านก็สวมวิญญาณเป็นอาจารย์เมียอบรมสั่งสอนให้บอยๆได้ยังไงเนี่ย่อีกก็เคยอีกก็มาบ่อย,ยน่อีไม่ได้ทำมาหากินอะไรเนี่ย นี่อาจารย์เมียกำลังอบรมสั่งสอนเป็นประจำเลยนี่เพ <c oughs> ราะว่าก็เป็นคนใจดีใจดีใจ,ใจงามก็ไม่อยากจะไปต่อรอต่อเทียงอะไรพยายามจะดูช่องทางว่าจะอบรมสั่งสอนอาจารย์เมียอะ้ไงไงก็ไม่ <c oughs> ได้ช่องสักทีเพราะว่าอาจารย์เมียพูดซะอย่างนี้ต้องให้อาจารย์ง่อยดีกรวด มาได้ขี้แพะเข้าปากเลยแต่พอดีเนื้อเรื่องก็ไม่ได้บอกเอาไว้ตายแล้วก็เลยมาเลือกเลืองอย่างนี้อ่าเห็นไหมตาเลือกเลืองเนี่ยเพราะว่าเวลามองพระหรือมองพอบาก็ดีเนี่ยค้อนควักเลือกเลืองทำตาอย่างนั้นแหละอะมาดูอีกเปรตหนึ่งเปรตหญิงงามเมือง ถ้าชื่อพื้นบ้านกับเปรตหญิงแพทย์สยาจะ<ม>เป็นนึกว่เาเขากำลังเต้นจังหวะอะไรสักจังหวะหนึ่ง<ม>ตัวผอมสะพังไปด้วยเส้นเอ็นเลยเนี่ยที่ต้องทำท่าเหมือนเต้นนี่มันร้อนกระวนกระวายทุรนทุรายเนี่ยก็เต้นอย่างเงี้ยบุพบกร,รมตอนที่เธอเป็นมนุษย์นั่นน่ะเธอเป็นหญิงงามเมืองหรือโสเพณี สมัยก่อนเขาเรียกหญิงงามเมืองจริงๆนะคือถ้าใครสวยในยุคนั้นโอ้โหเขาจะไปแย่งกันนะอทั้งเศรษฐีทั้งประราชาเนี่ยก็เลยมีกติกากันว่าตั้งเป็นของกลางดีกว่าถ้าใครต้องการก็เสียค่าบริการแลนันนมีมาตั้งนานนะแล้วเธอก็รูปร่างหน้าตาอืมดูเขแล้วกันนี่เป็นเรื่องราวตอนเป็นมนุษย์ ่เป็นยญิงงามเมืองอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งแต่เหมือนกันเลยมีพระมาบินธรบัตตัวก็มีความตนีไม่มีศรัทธาไม่ทําบุญในทานแถมยังไล่พระก็ไม่ว่าอะไรเอาบุญมาให้แล้วไม่เอาก็ไปบ้านอื่นที่ก็ไม่บุญจะลาบจะได้บุญนี่ข้าไปอย่างนี้โตไม่ทํายังไม่พอนะ เห็นใครทำบุญที่วัดผ่านมาเนี่ยจะซื้อของไปวัดห้ามไว้อีกเนอะทั้งๆที่เขาพยายามชวนให้อนาโมธนาบุญนะไม่อนุโมธนาบุญแถมห้ามเด็ดแล้วก็บอกจะไปทำทานเองไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยพระนักขี้เกียรติไม่ได้ทำมาหากินอะไรวันๆันอยู่เฉยๆเลยกลายมาเป็นอย่างนี้เพราะตรนีไ่ทำเองแล้วก็หางคนอื่นก็ทำ นี่เห็นไหมเจ้าเนี่ยตัวสะพังไปด้วยเส้นเอ็นเลยมีความทุกข์ทรมานเดือดร้อนมากหลังจากขึ้นมาจากมาหานลกแล้วนะมาเป็นเปรตอย่างนี้มาดูอีกเปรตหนึ่งเปรตขนเข็มคือขนน่ะเป็นเข็มแต่เข็มนั่นเนี่ยมันเกิดขึ้นในเนื้อของเปรตที่ลุกเป็นไฟ ทะลุผิวหนังแล้วก็ลอยไปในอากาศแล้วก็แทงชึกลงมาเหมือนกำลังเย็บผ้างั้นแหละแต่ว่าไม่มีได้มันลอยแล้วก็ชึกลงไปเนี่ยทั้งแหลมทั้งร้อนร้อนด้วยทุกทรมานมากนี่เป็นเศษกรรมนะส่วนจะใช้ไปแล้วในมหานรกเนี่ยทุกทรมานทีเดียว อันนี้อยู่ในเปตโลกมีวิบากกรรมอะไรจ๊ะพูดส่อเสียดทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันยุให้เขาทะเลาะกันว่ากันไปว่ากันมาเนี่ยในก็นึกว่าจริงเลยไปทะเลาะกันเลยเนี่ยลุยกันเลยก็เลยมาเป็นเปรตขนเข็มน,นี่พูดจายเขาทะเลาะกันส่อเสียดเนี่ยคือมีเวลาว่างมาก ใช้ปากเป็นทางมาแห่งวิบากกรรมอกุศลกรรมปากนี่สำคัญนะพ่อแม่ไ้มาเนี่ยก็เอาไว้ให้มาสร้างบุญสร้างบรมีนอกจากกินดึงเคี้ยวบ้วนแลวอะไรแล้วเนี่ยต้องเป็นทางมาแห่งบรมีใช้กันให้เป็นๆใน,นเดียวถ้าใช้ไม่เป็นแล้วก็มีสิทธิ์ไปอบ,บอายไปโดนอย่างนี้มึงเรื่องของปากเหมือนกันเปลต ผิวเป็นทองคำํำมีรัศมีทีเดียวแต่ตัวไม่สวยหรอกเป็นเปรตผิวหนังกำพร้าสวยแต่ว่ามีหนอนเต็มปากปากเอ่าปากดีใไหมดีครับาอาชวนคนมาสร้างบุญเขาไปทำบุปกรรมอะไรมาผิวทองคำเือศีลอาทำไมผิวถึงสวยรักษาสีลแล้วทำไมหนอนออกจากปาก ปากไม่ดีปากไม่ดีถูกต้องจะถูกต้องนี่อดีตเคยบวชเป็นพระมักใหญ่ไฟสูงอยากเป็นเจ้าวาดก็แคนดิเดตกันระหว่างพระเถระผู้ใหญ่ในวัดซึ่งท่านไม่มีปัญหากันเลยแต่องค์นี้ก็ก็ไม่ได้เป็นพระเถระอะไรหรอกแต่ว่าอยากจะได้ตำแหน่งเจ้าวาดยุให พระเถระทะเลาะกันบาปนะลูกนะเนี่ยอ,อย่างนี้อย่าไปทำบาปทีเดียวอย่าไปอยากได้เลยสมภารแปลว่าสัมภาระนะแล้วก็ผู้แบกออโอ้หนักอึง้งเลยแหละอย่าเป็นอย่างนี้เห็นไหม <laughs> พอเขาทะเลาะกันแล้วเนี่ยอืมไปกันคนละทิศคนละทางตรงกลางก็สาบายอาบายอาบาย <laughs> <laughs> นี่เป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าอันที่สองที่ถึงยังไงก็ได้บวชเป็นพระคือดีในช่วงแรกๆตอนยังไม่แก่วัดยังเป็นหนุ่มวัดอยู่พอแก่วัดเข้ารู้สึกรอบจัดไอตอนรอบยังไม่จัดเนะี่ย <c oughs> ก็เลยทําให้ผิวเป็นทองคำนี <c oughs> ่ยนี้ไงผิวหนังกําพระเป็นทองคํา <c oughs> แต่ว่าจิตใจเนี่ยไม่งามกายเลยไม่งามใช้ปากไปเป็นปากเสียดูหนอนเกิดขึ้นเองโดวยวิบากกรรม ในปา่าในเป็นอย่างนี้นะต้องระวังนะเพราะฉะนั้นความมืดทําให้เราเห็นคุณค่าของความสว่างเปตโลกทําให้เราเห็นคุณค่าของสุขติภพอ่ะเรามาดูเพื่อนบ้านเปรตกลางทะเลทรายอยู่ในแดนทุรก,กันดารแต่ว่าไม่ได้ไปแถวตะวันออกกลางนั่หละมันเป็นอีกภพหนึ่งของเขาเนี่ยแลบดิ้นหอบแหกๆเลยเ ทั้งหิวทั้งกระหายทั้งร้อนโอ้สารพัดอดอยากลำบากมาเดิมเป็นเศรษฐีมีทรัพย์มากแต่ก็ไม่เชื่อเรื่องบนเรื่องบาปเป็นมิจฉาทิฐิไม่มีศรัทธาเวลาพระมาบิณฑบาตก็เบรกไว้เลยห้ามไม่ให้มาแถมด่าว่าลายไปอีกเนี่รเรียนโอกาสให้เป็นวิกฤต โอกาสจะได้บุญก็เอาความตระนีมาห้ามแลมาขวางซะเลยเป็นวิกฤตไม่ทำกับพระอย่างเดียวนะดูสมณะชีพรามหรือยาจกเข็นใจมาขอก็บอกว่าไม่มีเงินไม่ให้ยังไงก็ไม่ให้เวลาจะทานอาหารเศรษฐียังสั่งให้คนใช้ปิดประตูบ้านเพราะกลัวพระหรือยาจกจะผ่านมาเห็นแล้วจะมาขอนี่ขนาดนั้น แล้วพอมีข่าวว่าจะมีพระท่านเดินเทดงมาธรรมจาริกมาในหมู่บ้านยังหวงถึงขนาดนี้เนี่ยไม่ให้พระได้ดื่มน้ำได้อาบน้ำบอกชาวบ้านลูกน้องให้เอาหญ้าไปถมลงไปในบ่อนั่เนเ่งโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นทั้งๆบ่อนี่ก็เป็นของสาธารณะนะห่าหมด ไม่ให้พระมาให้ลำบากแล้วก็ยิ่งไปกว่าน,นั้นอีกลือสะพาน oh. ที่จะข้ามมาหมู่บ้านดูให้ลือหมดเลย oh. ตรนีขนาดนั้นอย่างนี้รวยชาติเดียวไม่เคยตนีอย่างนี้มังไม่มีครับใครไม่ตนีอ่ารวย <c oughs> ออามาดูอีกเปรตหนึ่ง <c oughs> เปรตทูนอยากเยอือ เศษขยะเหม็นกรุงเหม็นมากกว่าในเมืองมนุษย์เยอะทีเดียวเปรตแบกของเหม็นอยากเยื่อที่เหม็นเหม็นเรามาดูปุพกรรมเขาเป็นสมภารชาววาดวัดแห่งหนึ่งแต่เป็นคนเตรเนีในเสนาสะนะเสนาสะนะที่พักอะไรต่างๆนี่ก็เยอะแยะแต่ก็หวงแหนเจอพระดีๆเนี่ยผ่านมาขอพักสักคืนสองคืนอะไรเนี่ยไม่ได้ ไม่น่าเชื่อนะเป็นพระเนี่ยเวลาทำบุญได้ได้บุญเยอะเราทำบาปก,ก็มากกว่าคาละวาดไปตกมหานรกแล้วก็ขึ้นมาเป็นเปรตเพราะฉะนั้นนี่พอตนีที่ก็เลยมาเป็นเปรตชนิดนี้อ่ะมาดูอีกลีลาหนึ่งเปรตชายงามเปรตรูปหล่อตัวก็เป็นเปรตแต่บนหัวเนี่ยจะมี พวงมาลัยก็เรียกอะไรมงกุฎเป็นดอกไม้สีเหลืองของดอกคูลรอแต่ว่าทรมานมีความหิวกระหายทุกทรมานทั้งร้อนทั้งสรารพัดไปหมดเลยเหมือนกับเปรตทั้งหลายนั่นแหละนี่หลังจากขึ้นมาจากมหานารกแล้วเนี่ยก็ามาได้สวมมงกุฎดอกไม้เรามาดูบุพกรรมของเขาก็แล้กันเดิมก็เป็นอย่างนี้เป็นในพลาสมัยนั้น ยังไม่หายเทคใช้ธนูยิงสัตว์ล่าสัตว์เป็นประจำเพื่อเอาเนื้อมาย่างขายหาเลี้ยงชีพกันไปวันๆเนี่ยขายเนื้อย่างขายเอาชีวิตของผู้อื่นมาเลี้ยงชีวิตตนเพราะเขาฆ่าสัตว์อย่างนี้นี่ปานาติบาตตายแล้วไปมณหานรกคืนมาเป็นเปรตแต่ที่มีมงกุฎเป็นดอกไมส้สีเหลืองเพราะ วันหนึ่งไปเจอดอกคูณเขาก็เอามาร้อยเป็นพวงมาลัยถือไปเรื่อยๆกำลังเพลินเเจอเด็กน่ารักสองคนกำลังหน้าบวชเป็นสมณรเลยเนี่ยครับเห็นลัก็รักก็ให้ด้วยความรักเห็นไปเจเนี่ยแค่ให้ดอกไม้ด้วยความรักเป็นดูเด็กในน้อยผู้มายเดงสายังมีอันิสง์ถึงขนาดนั้นนี่จะให้เด็กที่มีศีลสิบเป็นสมณะน้อยถเถกแถวดอกกองสมณะใหญ่นี่นะ บุญจะาขานาดไหนแล้วยิ่งถ้าหากว่าลุกเนนสมณะน้อยนี่ได้เข้าถึงองค์พระถึงดวงในตัวนี่ถ้าเอาดอกไม้บูชาอย่างนี้นะหมดสิทธิเ์เป็นเปรตเป็นชาวสวรรค์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเขาตายแล้วก็เลยมาเป็นเปรตรูปหลอแต่ว่าหิวโหวยทุกทรมานมากมาดูอีกเปรตนึ่งเขาลอยอยู่ในอากาศมีน้ำเหลืองไหลแล้วก็ไฟลุกท่วมตัวไอ้ที่ลอยลเขาเหาะหนี เฟตพวกนี้มีฤทธิ์นะเหาะได้โดยบากกรรมเหมือนนกนั่นแหละอันนี้อีกากระไรจิกตีมันขอบหนีกันไปพ้นเลยมีน้ำเหลืองน้ำหนองไหลเยิ่มท่วมน้ำตัวเดิมเป็นอย่างนี้เป็นพระราชินีนอัคร<ำ>มเหสีเป็นยอดหญิงแต่พระราชานะี่มีธรรมเนียมเนี่ยมีสุดทิรักหลายคนมีรักที่สุดนั่งข้างๆนั่นแหละรักที่สุดหนึ่งคนสุดทิรักหลายคน มันคนไม่ได้เป็นพระราชาก็ยังมีอย่างนี้นะแอบๆมีกันแต่ว่าความริษยาเนี่ยมันไม่ละเวน้นใครเลย<อ>แม้แต่อัครมเหสีเพราะฉะนั้นพระราชาโปรดสนมคนไหนเนี่ยมา<อ>ก็จะเจอฐานไฟยอย่างนี้แหละโดนสาด<อ>ด้วยแรงอริษยาทำให้เขาเกิดความทุกข์ทรมานเพราะฉะนั้นเปรตที่เห็นอยู่นี่เป็นอดีตอัครมเหสีนะ ยวไม่แจว่าไม่เลือกชนชั้นวรรณะเลยนี่มันเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเราจะหนีเรื่องความคิดคำพูดและการกระทำไม่พ้นเพราะเราต้องคิดเราต้องพูดเราต้องทำในชีวิตประจำวันถ้าเราไม่ศึกษานี่นะคิดพูดทำเนี่ยที่เป็นอกุศลได้และผลก็คือไปอบายนี่ดูนะจ๊ะ มันเป็นเรื่องที่เราหนีไม่พ้นเลยเรื่องของกฎแห่งกรรมจะต้องสากันเอาไว้ให้ดีทีเดียวเรื่องนี้ไม่ศึกษาไม่ได้อย่าดูเบาไม่ได้นะจ๊ะเราจะได้อยู่ในสังสารวัตนี้ได้อย่างภัยแล้วก็มีชยัยชนะ